หลังจากจบรายการชิงแชมป์เอเชีย 2023 สาวไทยคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 3 ของรายการนี้ โอ้โห กว่าจะได้มานี่ยากลำบากนะคะ เส้นทางการแข่งขันทั้งหมดเนี่ย วันนี้แอดขอมาเล่ามาบอกเรื่องอันดับโลก ก่อนการแข่งขันรายการนี้ และหลังการแข่งขันรายการนี้นะ ว่าคะแนนอันดับโลกพุ่งทะยานไปเท่าไหร่ แอดมีบอกก่อนแข่งด้วยนะ และหลังแข่งเรามาดูกันดีกว่าว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับการแข่งขันรายการนี้หรือไม่ หลังจากจบรายการระดับโลกอย่าง VNL หรือ Volleyball Nation League นะคะ ที่จบไปเมื่อประมาณพฤษภามิถุนาที่ผ่านมา สาวไทยทำอันดับโลกจบที่อันดับ 15 ของโลก แต่คะแนนต้องบอกว่าลดฮวบเลยนะ เพราะว่าสาวไทยแพ้ 2 สนามสุดท้ายแบบแพ้รวดทั้ง 8 นัด ณ เวลานั้นจบการแข่งขันเนี่ย คะแนนของสาวไทยมีอยู่ 176.97 คะแนน และทำอันดับดีที่สุดจบที่อันดับ 15 การแข่งขันในระดับทวีปของแต่ละทวีปเนี่ยทั่วโลกมีการแข่งขันอยู่โดยตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์ยุโรปทางฝั่งอเมริกาก็มีการแข่งขันเก็บคะแนนอันดับโลกที่อยู่ในฐาน FIVB รองรับทั้งสิ้นทำให้ณเวลาที่จบรายการ VNL ที่สาวไทยอยู่อันดับ 15 เนี่ยมี 176.97 คะแนนเนี่ยอันดับโลกของสาวไทยเนี่ยถูกเบียดลงไปนะคะ และก็มีทีมที่ขึ้นมาตีตื้น นั่นก็คือบัลแกเรียและฝรั่งเศสณเวลานั้นการแข่งขันทางฝรั่งเศสและบัลแกเรียก็ยังแข่งขันกันอยู่ทำให้สาวไทยเนี่ยอันดับตกมาอยู่ที่อันดับ 16 ค่ะ โดยที่บัลแกเรียและฝรั่งเศสตีตื้นขึ้นไป แฟนๆวอลเลย์บอลเห็นคะแนนของไทยตั้งแต่จบ VNL รวมไปถึงเห็นว่าอันดับโลกไทยตกก็ใจบอดีกันมากๆเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรายการชิงแชมป์เอเชียเนี่ยแหละ จะเป็นตัวตัดสินว่าสาวไทยจะอันดับขึ้นมาเท่าเดิมก็พอได้หรือไม่และสุดท้ายสาวไทยก็ทำได้ หลังจากจบ VNL 176.97 คะแนนใช่ไหมคะ ก่อนแข่งนัดแรกอย่างที่แอดบอกสาวไทยตกไปอยู่อันดับ 16 เจอกับออสเตรเลียนัดแรกค่ะ สาวไทยบวกเพิ่ม 3.54 หลังจากนั้นแข่งกับมองโกเลีย สาวไทยบวกเพิ่ม 2.74 แข่งกับเกาหลีใต้ สาวไทยบวกเพิ่ม 5.27 แข่งกับเวียดนาม สาวไทยบวกเพิ่ม 2.33 และสาวไทยเจอกับญี่ปุ่น สาวไทยบวกไปถึง 9.47 และเจอจีนเมื่อวานนี้นัดชิง สาวไทยชนะอีก บวกเพิ่ม 10.62 สรุปนะคะ ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียปี 2023 นี้ ทัพสาวไทยชนะรวดทุกทีม จากคะแนน 176.97 คะแนน อันดับโลก 16 ก่อนแข่ง หลังจากจบการแข่งขันนี้คว้าแชมป์อันดับโลกขึ้นมาเป็นอันดับ 14 มี 210.94 คะแนนค่ะ คะแนนบวกทั้งหมดในรายการนี้ 33.97 คะแนน โอ้โห เป็นสิ่งที่ Amazing มากๆ บวก 33.97 และแถมนะ คะแนนอันดับโลกของไทยเนี่ย อันดับโลกขึ้นมา 1 อันดับจาก 15 หลังจบ VNL ที่ผ่านมา ขึ้นมาเป็นอันดับ 14 นะคะทุกคน และเราเนี่ยห่างจากเบลเยียมอันดับ 13 เพียงแค่ 7 คะแนนเท่านั้น เชื่อเลยว่าแฟนๆวอลเลย์บอลน่ะ หวังให้สาวไทยอ่ะเข้ารอบเพียงแค่ 4 ทีมก็ดีใจแล้วนะคะ เพราะว่าการที่เราจะเจอกับญี่ปุ่นกับจีนถึงแม้ว่าเป็นชุด B ก็ตามนะ ญี่ปุ่นกับจีนถึงแม้ว่าเป็นชุด B ก็ตาม ทุกคนแต่เขาแข็งแกร่งมากเลยนะ คือมากๆเลย แอดมองว่ามาตรฐานเดียวกับชุดหลักทุกคนเลยจริงๆ และการที่เราชนะญี่ปุ่นได้ไม่ได้ง่ายเลยโอ้โหที่สำคัญผลพลอยได้คือคะแนนที่มันบวกเพิ่มจากการชนะญี่ปุ่นเนี่ยบวกไปกว่า 9.47 พอมาเจอจีน เอาตรงๆนะ ก็รู้สึกว่ายากมากๆ ถึงแม้ว่าคะแนนเมื่อวานอะที่คะแนนแต่ละเซตที่เราจะห่างจีนประมาณ 3-4 คะแนนอะแอดยังรู้สึกวิวๆเลยนะว่า 3-4 คะแนนอะสาวจีนก็ตีตื้นขึ้นมาได้แน่นอน คือมันไม่มีอะไรคาดเดาได้เลยในการแข่งกับญี่ปุ่นกับจีนอะว่าแบบคะแนนเรานำเท่านี้และเรามีโอกาสจะชนะอะมันเป็นการคาดเดาที่แบบยากมากๆในการแข่งขันกับ2ทีมใหญ่ระดับโลกแบบนี้ แต่สุดท้ายสาวไทยก็ตั้งสติมีสมาธิในการแข่งขันได้ดีมากๆ พอชนะจีนกับญี่ปุ่นมาได้ คะแนนมันเลยบวกเพิ่มไปกว่าแบบ 20 อ่ะทุกคน รวมทั้ง2ทีมนะ สุดยอด ว้าวมากๆ จากอันดับก่อนแข่ง 16 นะคะ 176.97 ขึ้นมาเป็นอันดับ 14 210.94 บวกไป 33.97 คะแนน คุ้มไหมคะ สุดยอดไหม โคตรคุ้มอ่ะหูขอโทษที่ใช้คำนี้นะทุกคน และสิ่งที่พีคไปกว่านั้นนะ เราชนะจีนใช่ไหม เราบวกเพิ่ม 10.62 ทีมคู่แข่งของเราอะถ้าเราบวกเพิ่มเท่าไหร่ เขาก็ถูกลบเท่านั้น จีนก็ถูกลบไป 10.62 ทำให้อันดับของจีนอะหล่นมา1อันดับพีคมากไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะทุกคนการที่อันดับตกอ่ะการเก็บคะแนนอันดับโลกยังไม่จบยังไม่หยุดอยู่กับที่นะคะ รายการต่อไปใหญ่มากๆและมีการเก็บคะแนนอันดับโลกเหมือนเดิม รายการต่อไปคือเป็นรายการที่ เสี่ยงที่สุดเลยนะ คือถ้าชนะนี่ก็พีคมาก ถ้าแพ้นี่ก็คะแนนก็ถูกหักลบมากเลยนะคะ จะมาเล่ารายละเอียดลงลึกชัดเจนในคลิปถัดไปนะ ว่ารายการต่อไปของไทยเริ่มอะไรยังไงตอนไหนโอ้แต่ถือว่าชิงแชมป์เอเชียนี้เราคว้าแชมป์ในสมัยที่ 3 ในรอบ 10 ปี หวนกลับมารำลึกอีกครั้งเลยนะคะ10 ปีที่แล้วเราแข่งที่โคราชเหมือนกันเจ็ดเซียนตำนานเจ็ดเซียนทำไว้คว้าแชมป์ได้ รุ่นนี้ก่อนแข่งกับจีนก่อนนัดชิงชนะเลิศก็พูดไว้ชัดเจนว่าอยากทำให้ได้ด้วยตัวเองด้วยตัวของเราเองโดยที่ไม่มีรุ่นพี่ประกบโหพวกเธอทำได้จริงๆนี่แหละคือความตั้งใจคือเป้าหมายคือผลสำเร็จที่ควรจะได้รับจริงๆนะคะโอ้ปรบมือเมื่อวานดูชัยชนะแล้วแอดก็น้ำตาไหลเลยนะน้ำตาคลอเลยทุกคนมันเป็นความรู้สึกแบบมันเกิดขึ้นอีกแล้วในการแข่งขันกับสาวไทยเพราะสาวไทยแข่งในรายการระดับโลกใหญ่ๆมาตลอดใช่ไหมการที่เจอทีมฝั่งยุโรปต่างๆไม่ว่าจะเป็นอิตาลีโปแลนด์ตุรกีคือมันหนักมากๆพวกเขาต้องฝึกซ้อมหนักมากๆแล้วเนี่ยแล้วพวกเขาก็จะต้องกลับไปเจอในรายการถัดไปอีกแล้วนะคะก็รอส่งกำลังใจรอเชียร์ค่ะการแข่งขันการคว้าแชมป์ในรายการชิงแชมป์เอเชียเนี้ยจะเป็นแรงผลักดันแรงฮึกเหิมให้พวกเขาทำเป้าหมายสูงสุดของตนเองในการคัดโอลิมปิกได้สำเร็จแอดเชื่อแบบนั้นปีนี้จะเป็นปีของสาวไทยจะเป็นปีที่มงลงค่ะแฟนๆวอลเลย์บอลฟังคะแนนอันดับโลกก่อนแข่งและหลังแข่งคิดว่าคุ้มไหมก่อนแข่งอันดับ 16 นะคะ 176.97 หลังแข่งคว้าแชมป์มาได้อันดับขึ้นมาเป็น 14 210.94 คะแนนบวกเพิ่ม 33.97 คุ้มไหมคุ้มค่ากับความเหนื่อยไหมคุ้มค่ากับแฟนๆวอลเลย์บอลที่ไปรอเชียร์กันติดขอบสนามรวมถึงรอเชียร์หน้าจอทีวีโอ้ไม่ต้องเข้าห้องน้ำห้องท่ากันแล้วนั่งอยู่อย่างนั้นสุดท้ายพวกเราก็ทำได้ค่ะทุกคนสาวไทยสุดยอดจริงๆคุ้มไหมคะเล่าสู่กันฟังหน่อยเรื่องนี้แอดมาบอกอันดับก่อนแข่งกับหลังแข่งให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้ทราบกันนะและจะรอเชียร์ต่อไปไหม10 วันนับถอยหลังต่อจากนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ค่ะกด Subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยทัวร์นาเมนต์คัดโอลิมปิก10 วันข้างหน้านี้ให้ดีที่สุดให้สำเร็จลุล่วงมาได้ด้วยดีนะคะกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ